สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เรื่องเงินเนี่ยค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมเงินที่เราใช้ทุกวันนี้ มันเป็นแค่กระดาษ หรือบางทีก็เป็นแค่ตัวเลขในแอปที่รัฐบาลบอกว่ามีค่านะคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ทั้งๆที่ถ้ามองย้อนไปในอดีตเนี่ย เงินมันต้องมีทองคำจริง ๆ หนุนหลังตลอดเลยนี่นา
ใช่ครับ คือสมัยก่อนเราใช้สิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานทองคำหรือ the gold standard นะครับ เงินกระดาษหรือธนบัตรที่เราเห็น จริง ๆ มันเหมือนเป็นแค่ใบรับฝากมากกว่า
ใบรับฝาก
ครับ คือเป็นใบยืนยันว่า เรามีทองคำจริง ๆ ฝากไว้อยู่กับคนที่ออกธนบัตรนั้น แล้วเราก็สามารถเอาใบนั้นไปแลกทองคำคืนมาได้ตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนทองคำเป็นของที่มีค่าจริง เป็นหลักประกันที่จับต้องได้ แล้วปัจจุบันล่ะคะมันต่างกันยังไง
ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ เราใช้ระบบที่เรียกว่าเงิน fiat หรือ Fiat Money คำว่า Fiat เนี่ยมันมาจากภาษาละตินเลยนะครับ แปลประมาณว่า จงเป็นไปตามนั้น หรือให้เป็นไปตามคำสั่ง
คำสั่ง
ไม่ได้มีทองคำหรือว่าสินทรัพย์อะไรอื่น ๆ มาค้ำประกันมูลค่าแบบตรง ๆ เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
โห จากเดิมที่อิงกับของมีค่าในตัวเองอย่างทองคำกลายมาเป็นค่าที่เกิดจากคำสั่งของรัฐ น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นการคุยของเราวันนี้เราจะลองไปสำรวจเส้นทางประวัติศาสตร์ตรงนี้กันดูนะคะ
ครับผม
ว่าโลกเราเปลี่ยนจากยุคที่เงินต้องมีทองคำค้ำประกัน มาสู่ยุคที่รัฐบาลเหมือนจะสร้างเงินขึ้นมาเองได้ยังไง โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความเส้นทางสู่เงินเปียดจากทองคำถึงอำนาจรัฐค่ะ
ดีเลยครับ เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงเหตุการณ์สำคัญกันดู ตั้งแต่ยุคที่ทองคำเป็นใหญ่เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงเปลี่ยนไป แล้วสุดท้ายมันส่งผลกับเราทุกวันนี้ยังไงบ้าง
งั้นเริ่มที่จุดแรกเลยนะคะ ยุคมาตรฐานทองคำเนี่ยค่ะ อยากให้ช่วยอธิบายหลักการทำงานของมันให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ คือในยุคนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าทองคำคือเงินที่แท้จริงเลย ส่วนธนบัตรหรือเงินกระดาษต่างๆ ที่เราใช้กันมันเป็นแค่เหมือนเป็นใบสัญญาหรือใบรับฝากมากกว่าครับ
สัญญา
ใช่ครับ เป็นสัญญาที่รัฐบาลหรือธนาคารที่ออกธนบัตรนั้น ให้คำมั่นไว้ว่า ถ้าเราถือธนบัตรใบนี้อยู่ เราสามารถเอาไปที่หน่วยงานของเขา แล้วแลกคืนเป็นทองคำจริง ๆ ได้เสมอ ตามมูลค่าที่เขียนไว้บนธนบัตรเลย
การที่ต้องมีทองคำจริง ๆ คอยรองรับอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ มันมีข้อดีอะไรบ้างคะ
ข้อดีที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือมันเหมือนเป็นการสร้างวินัยทางการเงินให้กับรัฐบาลโดยอัตโนมัติ
วินัยทางการเงิน
ครับ คือรัฐบาลจะนึกอยากพิมพ์เงินออกมาใช้เท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบ ไม่ได้ครับ ถ้าอยากจะเพิ่มเงินในระบบ ก็ต้องไปหาทองคำจริง ๆ มาเก็บสำรองไว้ให้เพียงพอก่อน กลไกนี้มันเลยช่วยจำกัดการสร้างเงินไงครับทำให้โอกาสเกิดเงินเฟ้อรุนแรงรุนแรงเนี่ยมันน้อยลง เพราะปริมาณเงินมันถูกผูกไว้กับปริมาณทองคำที่มีอยู่จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือรัฐบาลจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้ง่าย ๆ เพราะติดข้อจำกัดเรื่องทองคำนี้เอง แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ระบบที่ดูเหมือนจะมั่นคงแข็งแรงแบบนี้ มันเริ่มสั่นคลอน
จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง ๆ เลยนะครับ คือช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ ประมาณปี 1914 ถึง 1918
สงคราม แน่นอนเลยว่าต้องใช้งบประมาณเยอะมาก
ใช่เลยครับ ประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมสงครามเนี่ยต้องการเงินมหาศาลแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ทั้งค่าอาวุธ ค่าจ้างทหาร ค่าดูแลต่างๆ จิปาถะ ซึ่งทองคำที่มีอยู่ในคลังของแต่ละประเทศตอนนั้นนะครับ มันไม่พอแน่ๆ กับค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด
พอทองคำที่มีอยู่ไม่พอ แต่สงครามก็หยุดไม่ได้ แล้วรัฐบาลประเทศต่างๆ เขาแก้ปัญหากันยังไงล่ะคะ
ทางออกเฉพาะหน้าที่รัฐบาลส่วนใหญ่เลือกใช้กันตอนนั้น ก็คือการประกาศระงับครับ
ระงับอะไรคะ
รับระงับการให้ประชาชนเอาธนบัตรมาแลกคืนเป็นทองคำเป็นการชั่วคราวนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนยกเลิกมาตรฐานทองคำไปชั่วคราวก่อน เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องผูกติดกับข้อจำกัดเดิมที่ว่าต้องมีทองคำหนุนหลังนั่นแหละครับ
การระงับชั่วคราวนี่ฟังดูเหมือนการเปิดช่องให้รัฐบาลทำอะไรๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ผลก็เป็นแบบนั้นเลยครับ พอไม่ต้องกังวลว่าต้องมีทองคำมาค้ำประกันแล้ว รัฐบาลก็เลยสามารถพิมพ์ธนบัตรออกมา หรือสร้างเงินกระดาษที่ไม่มีทองคำหนุนหลังเนี่ยออกมาได้แบบมหาศาลเลยครับ เพื่อเอาไปใช้จ่ายในสงคราม
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ แสดงว่าความจำเป็นเร่งด่วนมากๆ อย่างสงครามเนี่ย มันสามารถล้มกฎเกณฑ์ทางการเงินที่เคยยึดถือกันมานานได้เลย แล้วกลายเป็นว่ามันปูทางไปสู่ระบบใหม่ในเวลาต่อมาด้วย
ถูกต้องครับ แล้วผลกระทบหลังสงครามจบเนี่ยรุนแรงมาก โดยเฉพาะกับประเทศที่แพ้สงครามอย่างเช่น เยอรมนีหรือออสเตรีย เงินกระดาษที่พิมพ์ออกมาแบบควบคุมไม่ได้เนี่ย มันก็เลยแทบจะไม่มีค่าเหลือเลยครับ เกิดภาวะที่เรียกว่าเงินเฟ้อมโหฬารหรือ hyperinflation
เงินเฟ้อมโหฬาร
ครับ เงินกลายเป็นเหมือนเศษกระดาษเลย คนต้องหอบเงินเป็นกระสอบกระสอบ เพื่อไปซื้อของแค่นิดเดียวเอง
โห แสดงว่าจุดเปลี่ยนนี้มันเผยให้เห็นเลยนะคะว่า พอไม่มีทองคำค้ำจริง ๆ เงินกระดาษมันก็เปราะบางมาก ถ้าหากรัฐบาลพิมพ์ออกมาตามใจชอบ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ ระบบการเงินโลกพยายามจะกลับไปใช้แบบเดิมไหมคะ
ครับ ช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 หรือที่เรียกว่า interwar period เนี่ย เป็นยุคที่ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรเลยครับ ก็มีความพยายามนะครับที่จะฟื้นฟูมาตรฐานทองคำกลับมาใช้กันอีก แต่ก็ทำได้ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม ระบบการเงินโลกโดยรวมก็ยังดูสับสน ขาดเสถียรภาพอยู่ครับ
ในช่วงที่ยังสับสนกันอยู่นี่มีแนวคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับการจัดการเรื่องเงินตราเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
มีครับ มีแนวคิดที่สำคัญมากเกิดขึ้นเลย เรียกว่าลัทธิชาตินิยมทางการเงิน หรือ monetary nationalism
ชาตินิยมทางการเงิน ฟังดูเข้มข้นจังค่ะ
ครับ แนวคิดนี้หลักๆ ก็คือมองว่าแต่ละประเทศเนี่ยควรจะมีอำนาจเต็มที่ในการควบคุมนโยบายการเงินของตัวเองไปเลย เพื่อให้จัดการกับปัญหาเศรษฐกิจในประเทศได้ ไม่ต้องไปผูกติดกับข้อจำกัดของมาตรฐานสากลอย่างทองคำอีกแล้ว
หมายความว่าแต่ละประเทศอยากมีอิสระมากขึ้นในการกำหนดนโยบายการเงินของตัวเอง เพื่อเป้าหมายภายในประเทศเป็นหลัก
ประมาณนั้นเลยครับ เช่น อาจจะอยากลดค่าเงินเพื่อช่วยส่งออก หรืออาจจะอยากพิมพ์เงินเพิ่ม เพื่อสู้กับปัญหาคนว่างงาน โดยที่ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะทำแบบนี้แล้วมันจะไปกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนที่เคยผูกไว้กับทองคำหรือเปล่า แล้วแนวคิดนี้ยิ่งมีคนสนับสนุนมากขึ้นไปอีกนะครับ ตอนที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ The Great Depression ในช่วงทศวรรษ 1930
แล้วภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่นี่ มันมาเกี่ยวกับการเลิกใช้มาตรฐานทองคำได้ยังไงคะ
คือนักเศรษฐศาสตร์และก็คนกำหนดนโยบายหลาย ๆ คนในยุคนั้น โดยเฉพาะคนที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดของจอห์นเมนาร์ดเคนส์นะครับ เขามองว่าการที่ประเทศต่าง ๆ ยังพยายามยึดโยงกับมาตรฐานทองคำอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วก็ตาม มันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญเลยที่ทำให้แก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจได้ยาก
เป็นอุปสรรคยังไงคะ
เพราะมันจำกัดความสามารถของรัฐบาลไงครับ ในการจะใช้นโยบายการเงินเข้าไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างเช่น จะเพิ่มปริมาณเงินมาก ๆ หรือจะลดดอกเบี้ยเยอะ ๆ เพื่อให้คนกู้ยืมจับจ่ายใช้สอยเนี่ย มันทำได้ไม่เต็มที่เพราะยังติดข้อจำกัดเรื่องทองคำอยู่
อ๋อ เพราะจะพิมพ์เงินเพิ่มก็อาจจะยังกังวลเรื่องทองคำสำรองทำให้เหมือนมือไม้โดนผูกไว้ ไม่สามารถอัดฉีดเงินเข้าระบบได้เต็มที่เท่าที่อยากทำ
ถูกต้องครับ ความคิดที่ว่ารัฐบาลควรจะต้องเข้ามามีบทบาทแทรกแซงจัดการระบบเศรษฐกิจและการเงินเนี่ย ก็เลยเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ แทนที่จะปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาด หรือยึดตามมาตรฐานทองคำแบบเดิมๆ
พอโลกผ่านช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ผ่านสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้ว ดูเหมือนจะมีความพยายามครั้งใหญ่เลยนะคะ ที่จะจัดระเบียบการเงินโลกกันใหม่ ตรงนี้เป็นยังไงต่อคะ
ใช่ครับ พอสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงในปี 1945 ผู้ประเทศมหาอำนาจฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนั้นแข็งแกร่งมาก ก็มานั่งคุยกันแล้วก็ออกแบบระบบการเงินโลกขึ้นมาใหม่เลย ในการประชุมที่เมืองเบรตตันวูดส์รัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกา เราก็เลยเรียกระบบนี้ตามชื่อเมืองว่าระบบเบรตตันวูดส์ครับ
ระบบ Bretton Woods นี่เป็นการกลับไปใช้มาตรฐานทองคำแบบเดิมเป๊ะๆหรือว่าเป็นรูปแบบใหม่อีกแล้วคะ
เป็นรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เรียกว่าเป็นกึ่งมาตรฐานทองคำน่าจะใกล้เคียงที่สุด
กึ่งมาตรฐานทองคำ
ครับ กลไกหลักๆของมันคืออย่างนี้ครับ 1. สกุลเงินอื่น ๆ ทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยจะต้องผูกค่าเงินของตัวเองไว้กับดอลลาร์สหรัฐหรือ USD 2. มีแค่ดอลลาร์สหรัฐสกุลเดียวเท่านั้นที่ยังคงผูกค่าไว้กับทองคำ โดยรัฐบาลสหรัฐเป็นคนรับประกันเองเลยว่า สามารถนำเงิน 35 ดอลลาร์สหรัฐ มาแลกทองคำจริง ๆ ได้ 1 ออนซ์เสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลางเป็นแกนหลัก แล้วสกุลเงินอื่นๆ ก็มาเกาะกับดอลลาร์อีกที เพื่อเชื่อมโยงไปถึงทองคำทางอ้อม เป็นเหมือนสมอใหญ่ของระบบเลยนะคะ
ใช่ครับ ในทางทฤษฎีก็เป็นแบบนั้นเลย ระบบนี้พยายามจะสร้างเสถียรภาพกลับคืนมา โดยใช้ดอลลาร์เป็นศูนย์กลางที่ยังยึดกับทองคำอยู่ แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ระบบนี้มันมีจุดอ่อนสำคัญซ่อนอยู่ครับ
จุดอ่อนเหรอคะ ฟังดูก็น่าจะรัดกุมดีแล้วนี่นา จุดอ่อนที่ว่าคืออะไรคะ
ปัญหาหลักเลยนะครับคือ ถึงแม้ในทางทฤษฎีจะบอกว่าดอลลาร์ผูกกับทองคำก็จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเอง ก็ยังคงสามารถพิมพ์เงินดอลลาร์เพิ่มออกมาได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีทองคำจริง ๆ มาหนุนหลังแบบ1ต่อ1เสมอไป
อ้าว อย่างนั้นเหรอคะ แปลว่าถึงจะบอกว่า 35 ดอลลาร์แลกทองได้ 1 ออนซ์ แต่จริง ๆ แล้วสหรัฐก็อาจจะพิมพ์ดอลลาร์ออกมาเกินกว่าปริมาณทองคำที่มีอยู่ก็ได้งั้นสิคะ
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ 1960 สหรัฐมีรายจ่ายสูงมาก ทั้งจากสงครามเวียดนามที่ยืดเยื้อ แล้วก็โครงการสวัสดิการสังคมขนาดใหญ่ในประเทศที่ชื่อว่า Great Society ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เหล่านี้ก็มาจากการสร้างเงินดอลลาร์เพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ
นั่นก็หมายความว่าปริมาณเงินดอลลาร์จริง ๆ ที่หมุนเวียนอยู่ในโลก มันเริ่มจะมากกว่าปริมาณทองคำที่สหรัฐมีสำรองไว้จริง ๆ ตามอัตราที่เคยรับประกันไว้แล้วสิคะ
ใช่ครับ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ดอลลาร์ถูกสร้างเพิ่มขึ้น จนกระทั่งปริมาณดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจโลกทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่ารวมกันสูงกว่าทองคำที่สหรัฐมีในคลังจริง ๆ ตามอัตราแลกเปลี่ยนที่กำหนดไว้เยอะมากๆเลยครับ เกิดความไม่สมดุลอย่างรุนแรงขึ้น
แล้วประเทศอื่น ๆ ที่เขาถือเงินดอลลาร์ไว้เยอะ ๆ ล่ะคะ เขารู้เรื่องความไม่สมดุลนี้ไหม
เริ่มรู้ครับ แล้วก็เริ่มเกิดความไม่มั่นใจ ไม่เชื่อมั่นขึ้นมา โดยเฉพาะประเทศอย่างฝรั่งเศส ที่มองว่า เอ๊ะ สหรัฐอาจจะไม่มีทองคำพอให้แลกคืนได้จริงตามสัญญาแล้วหรือเปล่า เขากับธนาคารกลางของประเทศอื่น ๆ ก็เลยเริ่มทยอยเอาเงินดอลลาร์ที่ตัวเองถืออยู่เนี่ย ไปขอแลกคืนเป็นทองคำจริง ๆ จากสหรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ
สถานการณ์แบบนี้ฟังดูคล้ายๆ กับเวลาคนกลัวธนาคารจะล้ม แล้วก็แห่กันไปถอนเงินเลยนะคะ ที่เรียกว่า bank run
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมาก สถานการณ์มันก็ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆครับ ทองคำสำรองของสหรัฐก็ลดลงไปอย่างรวดเร็ว จากการที่มีคนมาขอแลกคืน จนในที่สุดมันก็มาถึงจุดที่ทนต่อไปไม่ไหวแล้วครับ
แล้วสหรัฐรับมือกับวิกฤตความเชื่อมั่นครั้งนี้ยังไงคะ
ในวันที่ 15 สิงหาคมปี 1971 ครับ ประธานาธิบดีสหรัฐตอนนั้นคือริชาร์ด นิกสัน ได้ออกมาประกาศนโยบายสำคัญ ผ่านทางโทรทัศน์ไปทั่วโลกเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เรียกกันติดปากต่อมาว่า Nixon Shock หรือการปิดหน้าต่างทองคำ Closing the Gold Window
ปิดหน้าต่างทองคำชื่อดูเท่จังค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะ
มันหมายถึงการประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำอย่างถาวรไปเลยครับ สหรัฐจะไม่รับแลกคืนเงินดอลลาร์เป็นทองคำอีกต่อไป ที่อัตรา 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์เหมือนที่เคยรับประกันไว้
โห ช็อกสมชื่อเลยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากที่ต้องส่งผลกระทบไปทั่วโลกแน่ ๆ การตัดสินใจครั้งนั้น เปลี่ยนโฉมหน้าการเงินโลกไปเลยจริง ๆ
ถูกต้องครับ การประกาศของนิกสันวันนั้น ถือเป็นจุดสิ้นสุดอย่างเป็นทางการของยุคสมัยที่เงินตรามันผูกอยู่กับทองคำไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับ และในขณะเดียวกันก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์ของโลกในยุคเงิน fiat fiat money ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
งั้นเรามาย้ำความหมายของเงิน fiat กันอีกทีนะคะ ที่บอกว่ามันคือคำสั่งของรัฐ
ใช่ครับ เงิน fiat เนี่ย ตัวมันเองไม่ได้มีมูลค่า หรือไม่ได้มีสินทรัพย์อะไรมาค้ำประกันโดยตรงเลย แต่มันมีค่าขึ้นมาได้เพียงเพราะมีกฎหมายที่รัฐบาลออกมาบังคับกำหนดให้มันเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และคนส่วนใหญ่ก็ยอมรับในอำนาจนั้นครับ
พอไม่มีทองคำมาเป็นข้อจำกัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ระบบเงิน fiat นี่มันมีลักษณะเด่นๆอะไรบ้างคะ
ลักษณะสำคัญสำคัญนะครับ ก็มีอย่างนี้ครับ 1. คืออำนาจอยู่ที่รัฐหรือธนาคารกลางนั่นเอง ธนาคารกลางจะมีอำนาจเต็มที่เลยนะครับในการจัดการปริมาณเงินในระบบ จะเพิ่มก็ได้ จะลดก็ได้ ตามนโยบายที่เห็นสมควร ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว ส่วนใหญ่แนวโน้มหลักก็คือการเพิ่มปริมาณเงินเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องครับ
การที่ธนาคารกลางสามารถเพิ่มเงินได้เรื่อยๆ แบบนี้ มันจะนำไปสู่อะไรต่อคะ
ก็จะนำไปสู่ลักษณะที่ 2 ครับ คือภาวะเงินเฟ้อเรื้อรัง
เงินเฟ้อ
ใช่ครับ การที่ปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ในขณะที่สินค้าและบริการต่างๆ อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกัน หรือเพิ่มช้ากว่า มันก็เลยทำให้กำลังซื้อของเงินแต่ละหน่วยมันลดลงเรื่อยๆ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ เงินที่เราเก็บออมไว้เนี่ยมูลค่าที่แท้จริงมันน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป ของแพงขึ้นนั่นเองครับ
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากงานวิจัยด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเงินมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก
ครับ มีข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งชี้ว่า อุปทานเงินหรือปริมาณเงินทั่วโลกเนี่ยเติบโตโดยเฉลี่ยสูงถึง 32.16%ต่อปีเลยนะครับ ในช่วงปี 1960 ถึง
32.16% ต่อปี โอ้โห สูงมากเลยนะคะ แสดงว่ามูลค่าเงินที่เรามีอยู่ถ้าเก็บเป็นเงินสดเฉยๆ มันลดลงอย่างรวดเร็วเลยในระยะยาว
นั่นคือธรรมชาติอย่างหนึ่งของระบบเงินเฟียตเลยครับ แล้วก็มีอีกลักษณะสำคัญคือ รัฐบาลสามารถขาดดุลงบประมาณได้ง่ายขึ้น
ขาดดุลง่ายขึ้น
ครับ เพราะเมื่อรัฐบาลสามารถสร้างเงินได้เอง ผ่านกลไกของธนาคารกลาง มันก็ทำให้การใช้จ่ายเงินเกินกว่ารายรับที่เก็บภาษีได้ทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นภาษีประชาชนตรงๆ ซึ่งมันอาจจะกระทบกับคะแนนนิยมทางการเมืองได้
อ้าว แล้วถ้าใช้จ่ายเกินตัว รัฐบาลเอาเงินจากไหนมาโปะส่วนที่ขาดไปล่ะคะ ถ้าไม่ขึ้นภาษี
ส่วนหนึ่งก็มาจากการสร้างเงินเพิ่มผ่านระบบธนาคารกลางและธนาคารพาณิชย์นี่แหละครับ ซึ่งผลกระทบปลายทางมันก็คือการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินโดยรวม แล้วก็นำไปสู่ภาวะเงินเฟ้ออย่างที่ว่า ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆ กับเป็นภาษีแอบแฝงนะครับ
ภาษีแอบแฝง
ครับ คือมันลดทอนกำลังซื้อของประชาชนทุกคนทางอ้อม โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเท่ากับการโดนขึ้นภาษีตรงๆ
โห การเดินทางจากยุคทองคำมาสู่ยุคเงินเฟียตนี่มันซับซ้อนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ หลายครั้งเลยนะคะ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้คืออะไรคะ
ถ้าให้สรุปแก่นหลักๆ เลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนศูนย์กลางอำนาจในการกำหนดค่าและปริมาณของเงิน จากเดิมที่เคยเป็นทองคำซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติอย่างจำกัด เปลี่ยนมาเป็นอำนาจรัฐ ผ่านกลไกของธนาคารกลาง ที่สามารถบริหารจัดการเงินได้ตามนโยบายที่ต้องการครับ
การเปลี่ยนแปลงนี้ถ้ามองภาพรวมกว้างๆ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ถ้ามองในมุมของรัฐบาลนะครับ ข้อดีที่ชัดเจนเลยคือเรื่องของความยืดหยุ่น ระบบเงินเฟียตเนี่ยมันให้อิสระกับรัฐบาลอย่างมากเลย ในการจะใช้นโยบายการเงิน นโยบายการคลัง เพื่อเป้าหมายต่างๆ เช่น อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ อยากจะลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้กระทั่งการทำสงคราม หรือจัดสวัสดิการสังคมต่างๆ มันทำได้คล่องตัวกว่ายุคที่ติดกับข้อจำกัดเรื่องทองคำเยอะครับ
และถ้ามองในมุมของประชาชนคนทั่วไปล่ะคะ ข้อเสียที่ชัดเจนที่สุดคืออะไร
ข้อเสียหลักๆ เลยที่ประชาชนต้องเจอก็คือการที่มูลค่าของเงินออมที่เรามีอยู่มันถูกกัดกร่อนลงไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงินเฟ้อนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนผลข้างเคียงที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ในระบบที่อนุญาตให้การสร้างเงินเพิ่มได้ตลอดเวลาแบบนี้
ในบทความต้นทางเขาใช้คำว่า เส้นทางนี้เป็นเหมือนเกียรติประวัติของเงินรัฐบาล ฟังดูมีความหมายแฝงอยู่นะคะ
ใช่ครับ เป็นมุมมองเชิงวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำกันทุกวันนี้ คือการที่รัฐบาลสร้างเงินได้โดยไม่มีทองคำหนุนหลังเนี่ย มันเริ่มต้นจากการเป็นแค่มาตรการฉุกเฉินชั่วคราวเท่านั้นเอง ในช่วงสงคราม แต่สุดท้ายมันกลับค่อยๆ วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลง จนกลายมาเป็นมาตรฐานหลักที่ค้ำจุนระบบการเงินของโลกทั้งใบในปัจจุบันไปได้
เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ จากยุคที่เราเชื่อมั่นในสิ่งที่จับต้องได้อย่างทองคำผ่านวิกฤตสงครามเศรษฐกิจตกต่ำมาสู่ข้อตกลงใหม่ๆ แล้วท้ายที่สุดก็มาอยู่ในยุคของคำสั่งและความเชื่อมั่นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ครับผม มันสะท้อนให้เห็นพลวัตหรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ ทั้งในทางเศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็ปรัชญาในการบริหารประเทศเลยนะครับ ที่มันเปลี่ยนไปอย่างมากตลอดช่วง100กว่าปีที่ผ่านมานี้
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจเส้นทางจากมาตรฐานทองคำสู่เงิน Fiat กันมาพอสมควรแล้วนะคะทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอยากจะฝากให้ผู้ฟังลองนำไปคิดต่อยอดดูไหมคะ
ครับ ก็มีคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ในเมื่อเราคุยกันมาแล้วว่า ระบบเงิน fiat ที่เป็นแกนหลักของโลกทุกวันนี้เนี่ย มันตั้งอยู่บนรากฐานสำคัญ 2 อย่าง คือ 1. คำสั่งของรัฐบาล และ 2. ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ความไว้วางใจหรือ trust ที่ผู้คนมีต่อรัฐบาลและสถาบันการเงินกลางเหล่านั้น
ค่ะ ความไว้วางใจ
คำถามคือ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าหากวันใดวันหนึ่ง ความไว้วางใจซึ่งมันเป็นเหมือนเสาหลักค้ำยันระบบนี้อยู่ เกิดสั่นคลอนอย่างรุนแรง หรืออาจจะถึงขั้นพังทลายลง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ถ้าความเชื่อมั่นในคำสั่งหรือในตัวผู้ออกคำสั่ง นั้นมันหมดไป แล้วอะไรจะเป็นหลักประกันให้กับมูลค่าของเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ หรือในสถานการณ์แบบนั้นมันจะมีระบบทางเลือกอื่นใดที่อาจจะก้าวขึ้นมามีความสำคัญแทนที่ได้ หรืออาจจะเป็นการกลับไปสู่แนวคิดเดิมๆบางอย่าง เช่น การกลับไปให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำหรืออาจจะเป็นนวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ ที่มันไม่ได้พึ่งพาความไว้วางใจในตัวกลางเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ก็เป็นคำถามปลายเปิดนะครับ ที่อยากจะชวนให้เราทุกคนได้ลองตั้งคำถามทบทวน แล้วก็มองไปข้างหน้าเกี่ยวกับระบบการเงินที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุก